สวัสดีค่ะ เรามาพบกันเช่นเคยนะคะ กับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ ว่าหนึ่งสิงหา ท่านไหนนั้นจะมีโชคกันบ้างนะคะ เราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ สิบหกกรกฎาคมก็ยินดีกับหลายๆท่านก็ยังโชคดีกันอยู่นะคะ ถ้าใคร ฝันนะคะ ฝันแล้วตีไม่เป็นเอาลงใต้ YouTube นะคะ อาจารย์จะแปลให้ฟรีนะคะ ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามอาจารย์นะคะ เลข คำนวณเลขเด่น ฝั่งท้ายๆนะคะ อาจารย์จะมาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ จากแม่ผีเสื้อสมุทรนะคะ อุเยอเยปะชดะ อุเยอเยปะชดะ อุเยอเยปะชดะนะคะ ซื้อตัวไหนขอให้ถูกขอให้โดนนะคะ เราจะมาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์กันเลยนะคะ วันอาทิตย์นะคะ โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันอาทิตย์เขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากคนที่เอ่อไปงานศพ หรือมีใครส่งข่าวมาว่ามีคนเสียชีวิต มีคนตาย มีใครป่วยเลขห้องนะคะ ถ้าไม่ได้ไปไหนเลย ก็เลขรถของท่านที่กำลังเสียกำลังซ่อมนะคะ แล้วก็ เลขโทรศัพท์นะคะ เลขโทรศัพท์ของท่านนะคะจะให้โชคนะคะ อาจจะมีหลายเบอร์นะคะ เบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนยังไม่ออกก็ซื้อเบอร์นั้นนะคะ ที่ท่านใช้บ่อยๆ หรือไม่มีคนโทรมาหาท่านว่ามีเลขเด่นเลขดีเลขดัง ก็อย่าลืม เอ่อเลขของตัวเองนะคะ ซื้อเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง หรือไม่ท่านไปขอ เลขจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนถ้าได้แล้วก็ ซื้อตามนั้นนะคะ แต่ว่าก็อย่าเอาเยอะจนเกินไปจนลืมเลขของตัวเองนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปขอ บนเจ้าที่เจ้าทางที่ไหนขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนนะ จะได้จากตรงนั้นนะคะ ก็อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์นะ งานศพแล้วก็เลิกเลิกรถของตัวเองนะคะ เลขเด่นนั้นนะคะ มีหนึ่งมีสามมีสี่นะคะ สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันที่หนึ่งสิงหานะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันจันทร์โชคลาภเขาบอกว่าจะได้จากการที่ท่านไปถือศีลไปบวชนะคะอ่าไปถือศีลไปบวชแม่ชีอาจจะให้เลขก็ได้หรือไม่นางไม้นางตะเคียนอาจจะมาบอกมาเข้าฝันก็ได้หรือท่านนั่งถือศีลสมาธิอยู่อ่าอาจจะมีผู้หญิงตัวเล็กๆมาบอกมากระซิบก็ได้ถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่ที่บ้านนะอาจจะนั่งถือศีลสมาธิเคิมๆแล้วก็อาจจะมีคนมาบอกมากระซิบข้างหูก็ได้เช่นกันนะคะหรือไม่ก็อายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อนะไม่มีพ่อพ่อนะก็ได้เจ้านายก็ได้นะถ้าพ่อยังอยู่ขอพรคุณพ่อนะคะซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อนะอายุพศเกิดถ้าคุณพ่อเสียซื้อตอนที่คุณพ่อเสียณตอนโน้นก็ได้นะคะพศเกิดนะอายุคุณพ่อฝาโลงคุณพ่อถ้าบางท่านจะจดเอาไว้นะคะตามนี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะมีสองนะคะมีสองมีสี่มีเจ็ดนะคะ สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะท่านที่เกิดวันอังคารนั้นโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะท่านที่เกิดวันอังคารโชคลาภเขาบอกว่าจะได้จากเลขที่บ้านนะคะจะได้จากเลขที่บ้านบ้านที่ท่านอยู่นะคะออฟฟิศบ้านเจ้านายนะโรงงานอะไรก็ได้นะที่ท่านอยู่ณปัจจุบันนะคะแล้วก็จะได้จากบัตรทำงานนะบัตรที่ท่านทำงานไปสแตมป์ทำงานถ้าไม่ได้ทำงาน ก็คือเลขที่บ้านของท่านเหมือนกันนะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวออกลูกออกหลานอ่าอาจจะเอ่อเลขที่บ้าน นะคะเพราะว่าลูกหมาลูกแมวมันออกที่บ้านเราหรือจะนับลูกหมาลูกแมวเอ่อ เป็นกี่ตัวก็ได้แมวห้าหมาหกนะคะโบราณบอกแบบนั้นนะคะเอ่อ อาจารย์ก็จะขอบอกเลยนะว่า เมื่อวานนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะมีตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าบ้านอาจารย์อาจารย์ทานข้าวเสร็จเนาะเพราะอาจารย์เกิดวันอังคารไงก็จะได้บอกเพราะว่าเลขที่บ้านใช่ไหม อาจารย์ทานข้าวเสร็จแล้วก็อาจารย์ไปล้างแล้วก็กลับเข้าบ้านมาแม่บ้านเขาคงจะเปิดประตูเอาไว้นะคะตัวเงินตัวทองมันก็คงจะตามมาพออาจารย์เข้ามา ห้องรับแขกตัวเงินตัวทองวิ่งตามนะต้องไปเรียก security วปภมาช่วยจับนะคะบ้านเลขที่อาจารย์ก็คือหกหกนะคะ อายุอาจารย์ก็หกสิบหกเออมันจะออกหรือเปล่าไม่รู้นะคะบ้านเลขที่เก่าก็คือ สามสามแปดทับแปดสอง นะคะบ้านเลขที่ใหม่ก็คือหกหกอายุอาจารย์หกสิบหกเมื่อวานนี้ความดันขึ้นเลยเพราะว่าวิ่งไล่จับตัวเงินตัวทองนะคะก็ ตามนั้นนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารอาจารย์ก็เกิดวันอังคารนะเลขที่บ้านนะคะอย่าลืมนะบัตรพนักงานนะคะได้หมดนะคะเลขเด่นนั้นนะคะมีหนึ่งมีเจ็ดแล้วก็มีแปดนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เพราะเวลาอาจารย์บอกว่าเลขที่บ้านทุกคนก็จะโทรมาหาอาจารย์ว่าบ้านเลขที่อะไรอาจารย์ก็ขอเออบอกไปแบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับ เมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้ยกป้ายวันอังคารใช่ไหม อ่ะยกตอนนี้ก็ได้นะวันอังคารโอเคไหมเออลืม สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรอ่าวันพุธกลางวันนะคะ โชคนั้นจะได้จากไหนอย่างไรตื่นเต้นตื่นเต้น โชคเขาบอกว่าเอ่อจะได้จากท้ายบัตรประชาชนนะคะท้ายบัตรประชาชนหรือบิลค่าน้ำค่าไฟหรือคิวที่ไป โรงพยาบาลฉีดวัคซีนก็ได้นะคะฉีดวัคซีนก็ได้ บัตร จอดรถก็ได้นะคะ บัตรท้ายบัตรประชาชนเป็นหลักนะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็เลขเก่าเลขบ้านนะคะเลขเก่าเลขบ้านนะคะดูแลเจ้าที่ด้วยนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันเลขเด่นนั้นมีหนึ่งมีสองแล้วก็มีศูนย์นะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ วันพุธกลางคืนโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันพุธกลางคืนโชคนั้นเขาบอกว่าให้ดูแลเจ้าที่เจ้าทางให้ดีนะอ่าหลอดไฟขาดหลอดไฟดับต้องติดนะคะอย่าให้ขาดนะคะดูแลเจ้าที่เจ้าทางนะคะจุดธูปไหว้นะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจุดธูปไหว้กันแล้วเขาจะ จุดธูปขอเลขกันนะคะก็ลองดูนะธูปสั้นจะเป็นตัวเลขธูปยาวจะเป็นตัวโค้งตัวงอนะคะเจ้าที่ให้โชคนะคะแล้วก็อายุแม่พศเกิดแม่นะคะถ้าแม่อยู่ขอพรแม่อายุคุณแม่ป้าได้แม่นะได้หมดนะ เอ่อเจ้านายก็ได้ที่เป็นผู้หญิงนะคะถ้าแม่เสียชีวิตณตอนไหนอ่าเมื่อไรนะคะซื้ออายุคุณแม่ณตอนโน้นแล้วก็พศเกิดฝาโลงนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะอายุคุณแม่นะคะ เลขเด่นนั้นมีหนึ่งมีหกมีสาม สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันพฤหัสบดีโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพฤหัสอ่าเจ้าที่นะคะเจ้าที่เจ้าที่บ้านให้โชคนะคะดูแลท่านหน่อยนะเจ้าที่บ้านอ่า จุดสั้นทุบทุบยาวได้เหมือนกันนะคะดูแลท่านท่านดูแลเรานะคะเจ้าที่ให้โชคแล้วก็ นางไม้นางตะเคียนนะคะขึ้นใกล้บ้านท่านบ้านวัดหรืออะไรยังไงนะคะก็ลองดูนะ ท่านจะให้โชคเอาแป้งไปลูบอย่าไปขูดนะคะ ถ้าท่านให้เรา เราก็จะเห็นนะแต่เดี๋ยวนี้นะใน YouTube มีนางไม้ขึ้นเยอะแยะเลยเขาเอามาลงกันเนาะก็ลองดูนะตาดีได้ตาร้ายเสียนะถ้าเรามองเห็นเขาให้โชคเราก็จะได้นะคะ เลขเด่นนั้นมีเก้ามีหนึ่งมีสองนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะท่านที่เกิดวันศุกร์โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรอ้าวท่านที่เกิดวันศุกร์โชคลาภเขาบอกว่าจะได้จากไหนอย่างไรอายุแฟนพศเกิดแฟนนะคะอายุแฟนพศเกิดแฟนบางท่านบอกว่าไม่มีแฟนทำไงดาวค้างฟ้าอ้าวใครก็ได้ที่เราอยู่ในบ้านที่เรารักที่เราเคารพนะคะจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายจะเป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นลูกเป็นหลานแล้วแต่นะคะเขาก็จะได้โชคเราก็จะได้โชคจากตรงนั้นอายุแฟนพศเกิดแฟนเลขรถนะรถป้ายแดงนะคะ รถป้ายแดงอ่า ถ้าเราไม่มีรถป้ายแดงทำไงดีล่ะรถเก่าก็ได้นะบางคนบอกไม่มีรถเลยนั่งแท็กซี่นั่งมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ได้หมดนะตอนนี้นะคะเอ่อก็คือเลขรถนะคะหรือเพื่อนซื้อรถใหม่ลองถามเพื่อนดูว่าเลขป้ายแดงของเธอเลขอะไรนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ เลขเด่นมีหกมีหนึ่งมีเก้านะคะสามตัวมาหนึ่งตัวสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ท่านที่เกิดวันเสาร์โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ โชคเขาบอกว่าจะได้จากเลขรถเลขบ้านนะคะเลขรถเลขบ้านเลขคำชะโนดนะคำชะโนดหมายถึง ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะคะบางท่านเดี๋ยวนี้เราไปไหนไม่ได้เราไปขอเลขท่านไม่ได้ก็ลงใน YouTube นะคนใกล้เขาอาจจะเอามาลงก็ได้นะคนที่เขาไปประจำอย่างไรเขาก็ไปประจำอยู่แล้วนะไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาปิดหรือเปล่านะคะเลขบ้านนะคะเลขบ้านเลขรถเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลข ที่มันใกล้ตัวเรานะคะที่มันใกล้ตัวเรานะ เลขเด่นนั้นนะคะมีเจ็ดมีหนึ่งมีศูนย์นะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เลขที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วเด่นบนสี่กับแปดนะเลขเด่นบนสี่กับแปดรองหกนะดับเก้าชนเด่นนะเลขดับนั้นมันมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มาส่วนน้อยนะเลขดับอาจารย์ศรีจะไม่มานะคะแล้วก็เลขเด่นล่างเด่นสามเด่นเก้ารองห้าดับเจ็ดชนเด่นนะเหมือนกันค่ะมีโอกาสมาแล้วก็ ไม่มานะคะน้อยมากนะคะเลขเลขดับบนหลับล่างของอาจารย์ศรีนั้นที่เอาลงเป็นคู่คู่นั้นก็คือ ปีนี้ก็ยัง คิดว่ามาน้อยมากนะรู้สึกจะงวดหรือสองงวดนะมันดับดับจริงๆนะคะก็ลองเอ่อดูนะคะบางคนก็ติดตามตลอดเลยว่าอาจารย์ศรีเมื่อไหร่จะลงเลขดับอะไรประมาณนี้เนาะเลขดับอาจารย์จะลงก่อนนะเอ่อจะลงก่อนถ้าท่านไหน มีคู่โต๊ดเอาไปให้อาจารย์ศรีทำคู่โต๊ดได้นะคะในเพจนะคะทำฟรีนะในเพจในกลุ่มปิด กลุ่มปิดก็จะชื่อเดียวกันนะเพจก็ชื่อเดียวกัน YouTube ก็ชื่อเดียวกันเลขเด่นดวงดีอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะให้โพสต์คำว่าเลขเด่นดวงดีอาจารย์ศรีเมืองเอกนะค้นหาใน Facebook นะคะอ่าอาจารย์ดูให้ฟรีนะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามอาจารย์ทุกงวดทุกงวดก็ยังเป็น เอฟ ซี กันอยู่ยังเป็นแฟนคลับกันอยู่นะยังเข้ามาดูดวงกับอาจารย์ศรีอยู่นะดูเต็มเต็มสามร้อยสักกระเบือยันลบนะถามได้ทุกเรื่องถามได้ทุกอย่างนะคะ ถ้าโปรตอนนี้ก็ยังมีโปรอยู่นะเพราะโควิดเราก็ช่วยกันเนาะ สองคำถามเก้าสิบเก้านะคะหนึ่งคำถาม สี่สิบเก้าส่วนมากคนจะโทรหา หนึ่งคำถามอาจารย์ไม่พิมพ์นะอาจารย์จะใช้โทรไม่ชอบพิมพ์นะคะเพราะโทรเราจะได้คุยกันจะๆนะคะอ่าสี่สิบเก้าบาททุกคนก็จะถามโชคจะได้จากไหนอย่างไรอะไรแบบนี้เนาะก็ขอขอบพระคุณมากยังเป็นอุปถัมภ์อาจารย์ศรีอยู่เป็นกำลังใจอาจารย์ศรีอยู่นะ ทั้ง YouTube ทั้งเพจทั้ง Facebook แล้วก็กลุ่มปิดนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะขอให้ทุกท่านรวยรวยเงินไหลกองทองไหลมาดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้โควิดนะคะติดแมสนะคะไปไหนแป๊บเดียวเราจะคิดว่ามันไม่เป็นมันไม่ติดเพราะมันมาจากอากาศนะคะล่องลอยจากอากาศเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครไม่เป็นขอบพระคุณมากนะคะรักทุกท่านนะคะ